จะเข้าไปสักการะพ่อปู่อือลือกัน ซึ่งจะต้องนั่งเรือเข้าไปนะคะ 15 นาที ดูของไหว้ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ
ใครต้องการขออะไรแล้วก็เตรียมไปขอนะคะ อย่างน้อยข้อหนึ่งเต็มๆค่ะ ดูสิคะคนมากมายเลยทีเดียว
พี่หมอพาสวย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่หมอพาสวยค่ะ มากันแบบเดี่ยวๆ ไม่มีน้องเชอรีน วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ ทะเล ท่าอากาศยานค่ะ ที่อุดรธานีนั่นเอง วันนี้นะคะ พี่หมอจะพาทุกคนมาทำอะไรนั้น ตามกันดูนะคะ ให้จบคลิปแล้วก็ไปอนุโมทนาบุญกันกับคลิปนี้ของเรากันนะคะ
เช้านี้เราบินลงอุดรนะคะ ไฟล์เช้าเลยนะคะ ถึงตั้งแต่ 8 โมง แน่นอนค่ะ ก็จัดเต็มด้วยการเดินทางไปทำบุญนะคะ แต่เช้าไปที่แรกกันนะคะ ที่วัดพระธาตุบังพวนค่ะ สักการะนะคะ องค์พระธาตุบังพวนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
หลังจากเดินทางมาแล้วนะคะ ที่แรก ๆ ที่เราจะต้องมาเลยก็คือเราจะต้องมาทำบุญนะคะสักการะก่อนเลยนะคะ ที่พระธาตุบางพวนค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่รอยต่อระหว่างหนองคายกับอุดรธานีค่ะทุกคนบรรยากาศเช้านี้นะ คือฝนตกค่ะ แต่เราถือว่าทำให้อากาศมันดีแล้วก็เย็นมากนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของวันที่ดีเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนเลย ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะมีอะไรข้างในข้างบนค่ะ
และนี่เลยค่ะทุกคน ตรงนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรียกว่าเราต้องมาสักการะ มีความเชื่อเรื่องของพญานาคนะคะ ซึ่งเขาจะให้แค่ผู้ชายนะคะ ในการลงไปที่บ่อนี้ วันนี้หมอริวค่ะ ก็จะลงไปข้างล่าง นี่เลย บอกว่า ห้ามสุภาพสตรีนะคะ ลง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นะคะ เราก็อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ข้างล่างนะคะ มีความเชื่อว่ามีพญานาคนะคะ ซึ่งตรงนั้นค่ะมีรูปปั้นพญานาคสวยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่หลวงพ่อพระใสที่วัดโพชัยนะคะ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียวค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองหนองคายมากเลยค่ะ มื้อเที่ยงนี้ก็ต้องมาที่แดงแหนมเนืองนะคะ อิ่มอร่อยกันทุกเมนูเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราจะแบบพูดอะไรไปก่อนแล้วเดี๋ยวแบบ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่บึงกาฬค่ะ อยู่ที่วัด อาหงนะคะ หรือว่าแก่งอาหงตรงนี้นะคะ เป็นสะดือแม่น้ำโขงค่ะ ก็คือเป็นที่อยู่ของพญานาคนั่นเองนะคะ ลองไปดูกันเลยนะคะ ที่แก่งด้านล่างเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนน้ำจะลงนะคะ ดูแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไปค่ะ
เธอไม่เกรงใจคนถ่ายเลย เดินไวไว
สวยไหมคะ
ถ้าตกลงไปก็สวยเหมือนกันค่ะ เธอไต่ไปเลยเธอไต่ไปเลย โอเค พูดอะไรสิตะโกนเลย ฮัลโหล
สำหรับเช้าวันที่2นะคะ นี่เราอยู่ที่ท่าเรือดอกคูณนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพ่อปู่อือลือกัน ซึ่งจะต้องนั่งเรือเข้าไปนะคะ 15 นาที ดูของไหว้ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ
หมอริวใส่บูทเตรียมพร้อมมาก กลัวว่าต้องลุยน้ำนะคะที่เกาะค่ะ
เราจะไปเตรียมพิธีไหว้กับ ที่บวงสรวงนะคะปู่อือลือนะเราก็ไปเที่ยวเกาะแก้วกันก่อนค่ะเช้า
ใช่เหรอพี่ปังเราไปบวงสรวงเราไม่ใช่เหรอ
เอาไปเกาะแก้วก่อน
ไม่ไปไม่มี
ไปแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ไปบวงสรวงไหว้เลยไปไหว้เลย
เอาจบเลยสรุป
โอ้โห
ไม่สรุปว่าไปเกาะดอนโพนะคะทุกคน ดูกันเลยค่ะ
ปรากฏว่ามาถึงเกาะดอนโพแต่ว่าไม่มีน้ำขึ้นทุกคนดูสิเกาะแห้งเลยค่ะหมอริวก็เลยใส่บูทมาร์เกอร์นะคะ มันก็ถอดยากนิดนึงค่ะเดินสบายกันเลย
ไปอินเสิร์ต
เดินทางสู่เกาะดอนโพนะคะ เพื่อทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่อือลือกันแล้วค่ะนี่แล้วก็โต๊ะหมู่บูชาของเรานะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่ ใครต้องการขออะไรแล้วก็เตรียมไปขอนะคะ อย่างน้อยข้อหนึ่งเต็มๆค่ะ ดูสิคะคนมากมายเลยทีเดียว
เจอกันบนเขานะจ๊ะ
หลังจากบวงสรวงนะคะพ่อปู่อือลือแล้วเราก็เตรียมไปขึ้นเขาค่ะ ขึ้นถ้ำนาคีกัน ตามไปดูในคลิปถ้ำนาคีของเราเลยค่ะหลังจากถ้ำนะคะเราก็มาใกล้ที่พักที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ แน่นอนว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเคารพสักการะพญานาคนะคะแล้วก็ขอคำอธิษฐานกันที่นี่เลยค่ะ เช้าขึ้นมานะคะ วันที่เรากลับแล้วค่ะ เรามาที่พระธาตุพนมแน่นอนค่ะ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ที่นี่สวยงามมากสีทองอร่ามเลยค่ะ และแดดก็แรงมากทีเดียวนะคะ ไปดูบรรยากาศกัน
เช้านี้นะคะเราได้มาทำบุญอีกแล้วนะคะ ที่พระธาตุพนมค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไป
แห่กองบุญ
ถ่ายกองบุญนะคะ เช้านี้เลยนะคะที่พระธาตุพนม
100 บาทนายดำรงบุญเรืองพร้อมครอบครัวนครพนม100
เอาเธอมองไปเลย
และคลิปของเรานะคะก็จบลงแล้วค่ะกลับกรุงเทพเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ รายละเอียดการเที่ยวอย่าลืมติดตามพี่หมอพัสวยค่ะ
ขอให้ทุกคนอิ่มบุญไปกับเรา แล้วก็รวยๆเฮงๆ หลังได้ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็รอติดตามในพี่หมอพาสวยทริปหน้าจะพาไปไหนกันค่ะ